สวัสดีครับ น้องๆ นี่ก็เป็น อี พี แปด ของ Sub Education ก็จะเป็นเรื่อง Friends ต่อจากตอนที่แล้วก็โดยจะเป็นตอนที่ หก เจ็ด แปด เก้า ของ Friends แต่ก็ไม่ไม่ยาว เพราะว่าอาจจะดูเพลิน เพราะว่าแปลแปลดีนะ เท่าที่เท่าที่ดูคือไม่สะดุด โดยตั้งแต่รอบแรกแล้วเรื่อง Friends คือดูดูลื่นอะไม่ได้เห็น ถ้าไม่ได้ตั้งใจดูก็จะไม่เห็นตรงที่แปลผิด แทบจะไม่เห็นเลย ก็คือดูลื่นแหละ ก็เลยคลิปนี้ก็คงจะไม่ไม่ไม่ยาว โอเคมาว่าที่ภาพแรกกันเลยนี้เป็นซีนหลังจากที่โจอี้แสดงละครเวทีจบ ก็แชนเลอร์ก็หลังจากจีบสาวเสร็จก็เดินมาหาโจอี้แล้วก็พูดคำนี้เลยว่า awful play man ก็คือละครเวทีห่วยมาก play ก็คือละครเวที ละครเวละครห่วยมากเพื่อน โดยตามหลักเราควรเคาะให้มีสเปซว่างช่องหนึ่งนะตรงมาก แล้วก็เคาะแล้วค่อยต่อที่เพื่อน ไม่ใช่พิมพ์ติดกันแบบนี้ There's something ภาพต่อมา There's some there's something so sweet and disturbing about that ก็ประโยคนั้นดูน่ารักและรบกวนจิตใจในเวลาเดียวกัน ดีนะ แปลดีนะ ในในบริบทเนี้ยแปลดี ที่แปลว่า disturbing ก็แปลว่ารบกวนจิตใจได้ตรงๆเลย มันก็มันก็เข้ากับบริบทนี้ เพราะว่าฉากก่อนหน้านี้โจอี้บอกว่า คือโจอี้อ่ะได้ได้รับบทไปแสดงเป็นก้นของอัลปาชิโน ฉากที่อัลปาชิโนอาบน้ำก็นั่นแหละ ให้โจอี้แสดงแทน ก็โจอี้ไปแล้วก็แสดงเวอร์ก็เลยโดนไล่ออก แล้วก็เพื่อนเพื่อนก็ปลอบใจว่าไม่เป็นไรหรอกไม่มีใครจำก้นนายได้หรอก ว่าโจอี้ไปเป่าประกาศไปทั่วแล้วไงว่าได้แสดงเป็นก้นอัลปาชิโนเดี๋ยวเพื่อนๆญาติพี่น้องก็จะมาดูหนังเรื่องนี้ และเพื่อนๆก็เลยปลอบใจแล้วว่าไม่ไม่มีใครจำก้นนายได้หรอก โจอี้ก็เลยบอกว่าแม่ฉันจำได้นั่นแหละแชนเลอร์ก็เลยพูดประโยคนี้ที่ที่อ่านไป There's something ประโยคนั้น ประโยคนั้นก็หมายถึงที่โจอี้บอกว่าแม่จำก้นได้ ประโยคนั้นดูน่ารักและรบกวนจิตใจในเวลาเดียวกัน ตรงนี้แค่จะอธิบายเพิ่มคำว่า disturbing เฉยๆถ้าเจอในสถานการณ์อื่นอย่างเจอมนุษย์ต่างดาวอย่างนี้ก็ใช้คำว่า disturbing ก็ได้ คือมันรบกวนจิตใจหรือว่าหลอนก็ได้ ถ้าเจอเรื่องที่แบบมันน่ากลัวสยองอะไรพวกนี้ก็ไม่ต้องใช้คำว่ารบกวนจิตใจตลอดก็ได้ มันแปลว่าหลอนหรือว่าสยองหรือว่าอะไรประมาณนั้นได้ แต่ว่าโดยรูปศัพท์ก็คือนั่นแหละมันหมายถึงรบกวนจิตใจแหละ โอเค เห็นไหม ขึ้น อี พี เจ็ดละ ตอนที่เจ็ดละ มันดูลื่นอย่างที่บอก แล้วก็ไม่ได้มีอะไรสะดุด แล้วก็ไม่ได้เห็นศัพท์ที่มัน เท่าที่ดูนะ <laughs> ไม่ได้เห็นศัพท์ที่มันน่าสนใจแบบสุดๆอะไรมาก Put Joey อันนี้เป็น แชนเลอร์พูด Put Joey on the phone เห็นไหม อันนี้ก็นี่ก็เป็นศัพท์พื้นๆนะ แต่ก็ มันก็เอาไปใช้ได้ Put Joey on the phone ก็คือให้ใคร ให้ก็ให้โจอี้มาคุย เพราะว่าฉากนี้ก็คือแชนเลอร์คุยกับโมนิก้าอยู่ โมนิก้าคุยไม่รู้เรื่อง ก็เลยให้โจอี้มาคุย Put Joey on the phone โจอี้มาคุยก็คุยภาษาแบ๊ะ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 กันปวดพูดไม่ชัด ก่อนหน้านี้โมนิก้าฟังไม่รู้เรื่องเลยว่าโจอี้มา เพราะมันเป็น roommate กันไง โจอี้กับไอ้แชนเลอร์ มันก็เป็นมุกแหละว่าไม่จะพูดไม่ชัดแต่ก็เข้าใจกันนะ อืม แล้วโจอี้พอฟังเสร็จนะ มันก็เลยบอก He's trapped in an เอ ที เอ็ม vestibule เขาติดอยู่ในโถงทางเข้า เอ ที เอ็ม กับจิล กูดเอเคอร์ จิล กูดเอเคอร์ น่าจะเป็นนางแบบใช่ นางแบบในเรื่องในเป็นนางแบบและโถง vestibule ก็ เอ ที เอ็ม vestibule ก็คงนึกภาพออกอย่างตามห้างอะไรอย่างนี้ ก็จะมีประตูแล้วก็ เอ ที เอ็ม แล้วค่อยเข้าห้างอีกทีใช่ไหมนั่นแหละ มันจะปิดอัตโนมัติเวลาไฟดับ ซึ่งฉากนี้ก็คือไฟดับทั้งนิวยอร์กเลย อตอนนี้สิ อี พี นี้ไฟดับทั้งนิวยอร์ก แล้วก็ Crepe Cell อันนี้ก็เป็นศัพท์เฉยๆก็เหมือนในเรื่องกวนมึนโฮแหละที่ อ่าต้องต้องบอกว่าเรื่องโกนมันโฮเหมือนนี่สิใช่ไหม อืมเพราะว่าเรื่องนี้มันตั้งแต่ปีเก้าสี่ซีรีส์เนี่ยมันคล้ายกันไม่ได้เหมือนหรอกแต่ว่ามันก็เป็นมุกที่มีมานานแล้ว แบบไอ้ผู้ชายคนที่ยิ้ม ขวามือผมยาวเนี่ยก็ เป็นชาวอิตาเลียนใช่ไหมซึ่ง เรเชลชอบ ซึ่งก็ไอ้รอสก็ชอบเรเชลอีกทีก็เหมือนเป็นหมาห่วงก้างแหละฉากนี้ก็คือมาบอกไอ้ ไอ้เปาโลเนี่ยหนุ่มอิตาเลียนคนนี้ว่าแบบ ฉันกับเรเชลนะ เหมือนจะแบบกิ๊กกักกันอยู่นะนาย อย่าเข้ามายุ่งนะเดี๋ยวฉันเสียใจประมาณนั้นแล้วก็มันก็พูดฉากไอ้มันก็พูดประโยคนี้ว่า 'cause you are a huge crab vessel เนี่ย crab vessel ก็คือ sneaky and untrustworthy insincere person ก็คือคนเจ้าเล่ห์ไว้ใจไม่ได้นะไม่จริงใจไม่ซื่อสัตย์ประมาณนั้นนะ แต่ว่าในที่นี้เขาก็แปลว่าชาติชั่วมันก็มันก็ฮาดีในตอน ในตอนนี้แต่ว่าแค่อธิบายรูปศัพท์เฉยๆว่ามันหมายถึงประมาณนั้นเจ้าเล่ห์ คงจะ พูดแบบ ไอ้เปาโลจะมาแย่งแฟนนะมันก็เลยหลอกด่า อะไรหลอกด่า เพราะไอ้นี่มันฟัง ภาษาอังกฤษไม่ไม่ค่อยรู้เรื่อง ไอ้รอสมันก็เลยไอ้ ไอ้นายรู้จักคำว่า crab vessel ไหมไอ้เปาโลบอกไม่รู้จักมันก็เลยด่า อ่าไม่เหรอไม่รู้เหรอไม่รู้จักศัพท์นี้เหรอ อ่าตลกดีนะเพราะ คุณนะชาติชั่วน่าดูเลย ประมาณนั้น โอเคฮะขึ้น อี พี แปดแล้ว so what what is it about me อันนี้คือ ศัพท์แปลว่าแล้วฉันดูเป็นยังไง ก็ตามรูปศัพท์นะแต่ว่าโดย โดยเซนส์ก็คือแล้วฉันเหมือนเกย์ตรงไหนจริงๆก็จริงๆก็ถ้าแปลว่าแล้วฉันเหมือนเกย์เกย์ตรงไหนก็ได้นะเพราะว่า มันเข้ากับบริบทนะเป็นแบบเป็นการแปลแบบดิ้นศัพท์ไปเลยแต่ว่า ถ้าแปลแบบ ตามศัพท์มันก็ไม่ได้ผิด อ่า three minutes อันนี้ก็เป็น บริบทต่อเนื่อง มันแอบ ดูการแข่งขันอเมริกันฟุตบอลซึ่งอเมริกันฟุตบอลคนอเมริกันมันจะเรียกว่าฟุตบอล อืมแล้วแล้วฟุตบอลที่เราเตะกัน แต่บอลยูโรบอลโลกอะไรเงี้ย พวกคนชาวอเมริกันเขาจะเรียกว่า soccer แค่ประเทศเดียวนะถ้า ถ้าจำไม่ผิดนะมีแค่ประเทศเดียวนอกนั้นเขาก็เรียกฟุตบอลปกติหมด โอเคก็นี่แค่จะ อ๋อมันมันแอบมันแอบ มันแอบพูด ใน ไม่ใช่มันแอบดู ใน งาน ศพ และไอ้แล้วพ่อ โมนิก้าก็เลยมาเจอ แล้วก็ ไอ้โจอี้มันก็เลยบอก สกอร์การแข่งขันเสร็จแล้วไอ้พ่อโมนิก้าก็เลยพูดว่า beautiful ซึ่งซับแปลว่างดงามมาก แต่แต่โดย sense แล้วมัน มันแปลว่าเยี่ยมไปเลย เยี่ยมเลยเยี่ยมไปเลยอะไรประมาณนั้น แล้วก็ดูแล้วก็ดูด้วยกันแล้วก็ดูกับไอ้โจอี้เนี่ย เพราะ beautiful ไม่ได้แปลว่า สวยอย่างเดียวนะ beautiful ถ้าใช้ในกับเพลงเงี้ย ฟังเพลงแล้วเราก็บอกเราก็พูดว่า it's beautiful ไม่ได้แปลว่าเพลงสวยนะก็เป็นแปลว่าเพลงเพราะ เหมือน attractive ใน อี พี ที่แล้วแล้วที่ มีเสน่ห์พอใช้กับผู้ชายก็แปลว่าหล่อใช้กับผู้หญิงก็ต้องแปลว่าสวยประมาณนั้น ก็เหมือนเดิมละศัพท์มันต้องดูที่บริบทเป็นสำคัญ โอเคขึ้น อี พี อี พี เก้า ตอนที่เก้าแล้ว อ่า อี พี อี พี เก้า เป็นจุดสังเกตที่สำคัญ อีกอย่างก็คือเป็นการเปลี่ยนตัวนักแสดง แคโรล แคโรล เมียของรอส เมียเก่าของรอส รอสที่เป็นเลสเบี้ยน ก็เปลี่ยนตัวนักแสดงเฉยๆโอเค ก็ประโยคนี้ก็เป็น anytime you're ready ก็แปลว่าพร้อมก็เชิญเลยก็คือว่าเชิญนี่ก็คือให้รอสคุยกับลูกในท้องได้ โอเค อันนี้ก็เป็น ประโยค การใช้เสียง การใช้เสียงในภาษาอังกฤษ บางทีมันไม่ได้มี ศัพท์ do you do you อะไรเป็นการ เป็นประโยคคำถามเต็ม แต่มันใช้เสียงในการถาม เหมือน ไอไอประโยคนี้มันใช้คำว่า got the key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  เหมือนเป็นออกเสียงเป็น key เหมือนเป็นคำถาม got the key เอากุญแจมาแล้วใช่ไหม ก็หรือว่าถ้าออกเสียงว่า got the key got the key got the key แล้วก็เดินออกจากห้องแสดงก็หมายถึงว่ามีกุญแจแล้วเนี่ยกุญแจอยู่ในมือฉันแล้วเนี่ย got the key guys got the key guys let's go เนี่ยกุญแจอยู่อยู่ที่อยู่กับฉันแล้ว ไปกันเถอะ แต่ว่าถ้าแบบเสียงมัน got the key ก็เหมือนเป็นการถามว่าเอากุญแจมาแล้วใช่ไหม ก็คือฉากนี้ก็โมนิก้าถามแล้วว่า got the key แล้วก็ออกรีบออกจากห้องกัน ก็ถามเรเชลว่าเอากุญแจมาแล้วมีใครเอากุญแจมาแล้วใช่ไหมก็ got the key แล้วก็รีบออกไปสุดท้ายก็คือไม่มีใครเอากุญแจไป ฉากนี้ก็เลยเข้าห้องกันไม่ได้อืมนั่นแหละแล้วก็ห้องของโมนิก้าเป็นห้องหมายเลขสิบเบอร์สิบเพิ่งสังเกตไอ้ยี่สิบ สิบอะไร นี่ก็เป็นศัพท์ที่น่าสนใจเช่นกันเช่นเคย เอาไปใช้ได้ก็ by all means แปลว่าเชิญตามสบาย เหมือนแบบฉันขอกินอันนี้ได้ไหมนี่ของใครเนี่ย by all means ก็คือเชิญตามสบาย by all means ก็นั่นแหละเอาไปใช้ได้ จบแล้วสำหรับ อี พี แปด กับ สี่ ตอนของ Friends สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้จะเหนื่อยเหนื่อยหน่อยเหนื่อยๆเบลอๆโอเค แต่ว่าก็อยากทำให้มันได้วันละตอน ให้เป็นนิสัย ให้เป็นเขาเรียกว่าอะไร ให้เป็นกิจวัตร ให้เป็น ให้เป็น นั่นแหละ ให้เป็นนิสัย ให้มัน ให้เป็นระเบียบ ให้เป็น อืม ระเบียบประมาณนั้นแหละ โอเค sorry.